สายนะ อ่ะ เข้ามาแล้วไม่ต้องพูดเยอะแม่ แชร์ให้หนูเลยนะ สวัสดีค่ะ แชร์ให้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้บอกนะจ๊ะแม่ แชร์เลยนะจ๊ะคะ เออ แชร์เลยนะเจ้าค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะจ๊ะ เออ ไหว้สวยหรือไหว้สาคะ เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ ตื่นเต้น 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 ตื่นเต้นที่สุดเลย สวัสดีค่ะเจ๊ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อ่ะ กราบสวัสดี 3,600 ท่านอย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลาที่ 15 กันยายน ปี 2564 เรากำลังทำการไลฟ์สดอยู่ที่เพจเจ๊ฟองเบียร์ 888 นะคะ คนติดตามเพจนะคะ 180,000 นะคะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ พร้อมหรือยัง ใครแชร์ให้หนูพรุ่งนี้ขอให้รวยรัฐบาลสามตัวตรงๆ ค่ะแม่ เออ ใครแชร์ให้เจ๊พรุ่งนี้ขอให้รวยรัฐบาลสามตัวตรงๆ นะจ๊ะ กราบแล้วเจ้าค่ะ เป็นเจ๊เป็นคนหนึ่งนะ พูดตรงๆ อ่ะ อุ๊ย คนดูเยอะนะ แต่คนไม่ค่อยแชร์ <laughs> คนดูเยอะค่ะ นะ คนดูก็ถือว่าไม่น้อยนะ คนดูเยอะอยู่ แต่คนไม่ค่อยแชร์ ถูกหวยกันทุกวัน ไม่ค่อยแชร์กันให้กันเท่าไหร่หรอก อ่ะ เข้ามาแล้วสามแชร์เลย อ่ะ สามแชร์เลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ใครแชร์ก็ขอให้ได้กลับไปนะคะ เป็นเงินเป็นทองร้อยเท่าพันเท่านะคะ ขอให้ อ่ะ ที่แชร์ให้เจ๊มาได้กลับไปเป็นเงินเป็นทอง ได้กลับไปเป็นโชคเป็นลาภ ขอให้เรามีบุญหนุนนำโชคลาภร่วมกันในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้รับทรัพย์ใหญ่ เออ พรุ่งนี้รับทรัพย์ใหญ่นะจ๊ะ ไม่ได้ พรุ่งนี้รับทรัพย์ใหญ่ เป็นเงินเป็นทองได้กลับไปเป็นโชคเป็นลาภ ขอให้เรามีบุญหนุนนำโชคลาภร่วมกันในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้รับทรัพย์ใหญ่ เออ พรุ่งนี้รับทรัพย์ใหญ่นะจ๊ะ ไม่ได้พรุ่งนี้รับทรัพย์ใหญ่ จุดธูปดีไหมเอาเนาะจุดเนาะ จุดไป เจ๊จุดไปงวดที่แล้ว อะไรนะ231ใช่ไหม ที่เราจุดได้แล้วแหละแล้วก็มีคนเขาเอาไปซื้ออะไรอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันเจ๊ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาบอกว่าเขาเอาไปซื้อ3ตัวล่าง ซึ่งมันออก1 2 3 3ตัวล่าง3น่าจะเป็น3ตัวหลังนั่นแหละก็ไม่รู้เขาไปซื้อกันยังไง นะคะเจ๊ก็ไม่รู้เขาไปซื้อกันยังไงกัน เดี๋ยว เขาบอกเขาเอาไปซื้อ3ตัวล่างยังไงเนี่ยเจ๊ก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน อ่ะก็อะไรได้โชคได้นิดได้หน่อยแล้วก็เอาไปก่อนเนาะ ไม่ได้ตรงไม่ได้เป๊ะอะไรแล้วก็พออะไรได้แล้วก็ นิดนิดหน่อยหน่อยนะอ่ะ สวัสดี 9,000 ค่ะ 9,400 แตะ 10,000 เริ่มพูดเลยนะ แตะละหมื่นแตะ 10,000 เจ๊พูดเลยนะคะ อุ้ยตายแล้ววันนี้คุณดูมาไวนะ กลุ่มแนวทางจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปเลยนะคะ กลุ่มแนวทางค่ะ โปรดระวังด้วยนะคะช่วงนี้เพจปลอมกลุ่มปลอม ไลน์ปลอม เยอะนะคะในการแอบอ้าง นะคะในรูปแบบต่างๆนะคะเท่าที่เจอมาช่วงนี้และ ช่วงนี้เท่าที่เห็นก็จะเป็นในเรื่องของ เพจปลอมที่นำเอาเจ๊ไป ขายโทรศัพท์อะไรก็ไม่รู้นะคะเจ๊ไม่ได้ขายนะโทรศัพท์นะลูกนะ คุณพอเวลาโดนหลอกแล้วเราก็ตาสว่างในเรื่องของเพจปลอมเอาเราไปอ้างในเรื่องของปล่อยเงินกู้บ้าง ตรงนั้นตรงนี้บ้างนะคะอันนี้ไม่มีความจริงเจ๊เป็นคนให้แนวทางเป็นคนให้ในเรื่องของโชคลาภเกี่ยวกับตัวเลขนะคะไม่เคยไปยุ่งข้องเกี่ยวกับพวกเงินกู้ หรือว่าขายพวกโทรศัพท์ขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มีนะคะเจ๊ขายของเจ๊ใครที่ติดตามจะรู้นะคะว่าเจ๊ขายอะไรบ้าง ให้เช่าบูชาอะไรบ้างมีอะไรบ้างคนที่ติดตามจริงๆจะรู้นะคะ 11,000 จะพูดอะไรดีอะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะ พูดไปก็พูดเยอะอะ พูดไปเยอะแล้วอะ พูดไปเกือบหมดแล้ว เป็นคนใจร้อน อยากให้เลย อยากให้เลย แต่ก็อยากให้ลีลานิดหนึ่ง อยากเอาคนดูเข้ามาเยอะๆ หน่อย อ่ะ สามแชร์ ใครยังไม่แชร์ฝากแชร์หน่อยนะจ๊ะ แชร์เป็นกำลังใจให้กันก็ยังดี แชร์เป็นน้ำจิตน้ำใจนะคะ มอบให้กันนะคะ งวดที่แล้วถึงมันจะบนล่าง ถามว่างวดนี้กดดันไหม สุดๆ นะคะ เพราะว่าเข้าใจว่าหลายๆ คนเพิ่งจะมาติดตาม ฝากความหวังไว้เยอะมากนะคะ ฝากโชคลาภไว้เยอะ ฝากดวงไว้เยอะนะคะ อยากจะลองติดตาม อยากจะพึ่งใบบุญนะคะ หลายๆ อย่าง ซึ่งหลายๆ คนงวดที่แล้วเนี่ย เชื่อว่าคนที่ติดตามใหม่ๆ เนี่ยเขาอาจจะเพิ่งมาเห็นนะคะ แต่ใครที่ติดตามกันมานานแล้วอ่ะ ก็อาจจะได้กันไป งวดที่แล้วคือเข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้าตัวเป้งๆ ตัวเน้นๆ เลยนะคะ ก็คือ 979 แล้วก็ 75 ที่บน งวดที่แล้ววิ่งรูด 5 กับ 9 ฟันที่ 9 มา 5 แล้วก็มา 9 นะคะ แล้วก็ฟัน 9 นะคะ งวดนี้ คิดว่าตัวเด่นต้องโผล่แน่นอนนะคะ ตัวเด่นนั่นก็คือเด่นที่ 2 กับ 3 นะคะ งวดนี้เด่นที่ 2 กับ 3 เชื่อว่า 2 และ 3 มาแน่นอนนะคะ แต่ไม่บอก แต่ไม่รู้ ไม่สามารถฟันให้ได้ว่าจะมาบนหรือมาล่าง อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ได้อัจฉริยะขนาดนั้นนะคะ ขอให้มันมาเหอะ จะบนจะล่างก็แล้วแต่ เราเล่นเราก็ต้องรู้แหละ อันไหนบนอันไหนล่างอยู่แล้วใช่ไหม อ่ะ ขออนุญาตนะคะ วันนี้งวดนี้ชอบ 2 และก็ 3 แต่ 2 3 ไม่น่ามาคู่นะคะ 2 3 ไม่น่ามาคู่นะคะ ติดตามเจ๊มา 2 ปีแล้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ หลายๆ คนอาจจะเพิ่งรู้จักเจ๊นะคะ ต้องขออนุญาตพูดแนะนำตัวก่อน หลายๆ คนนะคะ อาจจะเพิ่งรู้จักเจ๊ อุ้ย ใครอ่ะ สวยไหมอ่ะ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะ <laughs> หลายๆ คนเพิ่งจะรู้จักนะคะ หลายๆ คนเพิ่งมาติดตาม แต่จริงๆ แล้วเจ๊อยู่วงการให้เลขเนี่ย มานานมากนะคะ ให้ไลฟ์สดมาบุกเบิกมาสารพัดสารเพ ให้หวยมานมนานกาลี ตั้งแต่ฮานอยยังไม่มีไอ้นั่นเลยค่ะ ตั้งแต่ฮานอยพิเศษยังไม่เกิด ตั้งแต่ฮานอย VIP ยังไม่เกิดอีก ให้มานานมากนะคะ พูดง่ายๆ ก็ค่อนข้างที่จะบุกเบิกนะ ให้แนวทางสมัยตั้งแต่หวยลาวพัฒนามีสี่ตัวค่ะ สมัยหวยรัฐบาลมีหวยลาวพัฒนาเมื่อก่อนสมัยแรกๆนานมากเลยนะคะสมัยก่อนเลยลาวพัฒนาเขาจะมีแค่4ตัว แล้วจะบอกว่าเมื่อก่อนถูกง่ายมากลาวพัฒนามี4ตัว นะฮะ หวยลาวเขาออกแค่4ตัวทุกวันนี้แล้วก็เริ่มวิวัฒนาการมา จาก4แล้วก็มา5ตัวมา5ตัวเมื่อจะประมาณปีที่แล้วนะคะแล้วเขาก็มาเป็นที่6ตัวเนาะเอ้ยตอนนี้กี่ตัว ตอนนี้หวยลาวมีกี่ตัวแม่6ใช่ไหม6เนาะ หวยลาวมี6ตัว ก็หนูให้มานานมากแล้วค่ะอยู่วงการเลขมานานมากนะคะให้รู้สมัยตั้งแต่ยังไม่มีหวยจนทุกวันนี้หวยเยอะแยะมากมายก่ายกองเลย นะคะก็ ทุกวันนี้ก็ถามว่าถึงจะมีประสบการณ์ ถึงตัวเราเองเราจะมีประสบการณ์มากมายก็จริงแต่ก็ไม่สามารถการันตีแล้วก็ฟันเลขให้ได้ว่าจะมาหรือไม่มาเราก็เสนอเราก็ให้กันไปเป็นเพียงแนวทางเป็นโชคเป็นลาภกันไป นะฮะถึงเจ๊ จะให้เลขมานานก็จริงนะฮะอุ้ยฮานอยมีทุกวันเลยไม่เคยมีวันหยุดนะจริงนะ แต่ช่วงประมาณ2ปีที่แล้วเนี่ย2ปีหรือปีที่แล้วเนี่ยนะฮะฮานอยก็จะหยุดในช่วงของตรุษจีนนะฮะ ขนาดให้หวยทุกวันยังหลุดเลยนะฮะเป็นเรื่องปกติธรรมดา ประสบการณ์สูตรนะฮะให้ทุกวันคำนวณทุกวันคิดทุกวันนะฮะฮานอยนะฮะยังหลุดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็เนาะ อย่าคาดหวังกับหนูเยอะเลยนะ <laughs> เวลามันเข้ามันก็คือเข้านะฮะ เวลามันหลุดก็คือหลุดนะฮะขนาดเราให้เลขมานาน เลขเราก็ยังหลุดเลยนะฮะ ไม่มีอะไรการันตีได้ไม่มีอะไรฟันธงได้นะคะอ่ะ สวัสดี 16,000 ท่านงวดที่แล้วคนดูเท่าไหร่เอ่ยงวดที่แล้วคนดูประมาณ 24,000 งวดนี้เจ๊ขอสัก 30,000 พอเนาะ ผู้ติดตามเพิ่มมา 50,000 กว่าก็เอานิดเอาหน่อยก็ยังดีนะฮะ พัฒนากันไปเรื่อยๆ นะฮะอ่ะ ยังพูดไม่จบฝากแนะนำตัวนะคะหลายๆคนอ่ะใครดูครั้งแรกบอกหน่อย แชร์หน่อยนะจ๊ะแชร์หน่อยใครดูครั้งแรกบอกหน่อย อันนี้จะเป็นเพจที่10ของเจละไม่รู้ว่าเพจที่เท่าไหร่เพราะว่าเจเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือเวลาเราไลฟ์สดเนี่ย Facebook เขาปิดกั้นการมองเห็นเยอะมากบางครั้งไลฟ์สดให้แนวทางอะไรแบบนี้เขาปิดเพจเราเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยมาตรฐานของ Facebook ค่อนข้างรุนแรงนะฮะ จนเปลี่ยนเพจกันมาเรื่อยๆแต่เพจหลักเลยเมื่อก่อนทุกคนจะรู้จักในนามว่าเจ๊ฟองเบียร์เลขพารวย นะไปติดตามไปดูเพจเก่าได้เพจเก่าคนติดตาม 400,000 เกือบ 500,000 กว่า นะฮะ คนจะรู้จักในเพจตอนนั้นก็คือเจ๊ฟองเบียร์เลขพารวยนะฮะอันนี้เป็นเพจน่าจะเป็นเพจถัดมาของเจ๊ละก็คือเจ๊ฟองเบียร์888เพจนี้ก็ตั้งได้มาเกือบปีแล้วนะฮะ อ่ะโอเค พร้อมยัง อ่ะพิมพ์ขึ้นมาเลย2เด่น2กับ3พิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะ เคยประสบความสำเร็จหลายๆคนไม่รู้จักนะฮะเคยเจ๊เคยเป็นประสบความสำเร็จในเรื่องของเลขรัฐบาล3งวดติดคือเลขประมูลเลขหางเดียวตัวเดียวเลย นะคะ ในปีนั้น นะฮะหลายๆคนอาจจะ ยังไม่รู้จักนะแต่หลายๆคนเราตามกันมานานแล้วแหละนะแม่เนาะ เราตามกันมานานแล้วเราก็รู้ๆกัน ไหน นี่ นะ ฝากแชร์ด้วยนะคะฝากแชร์ด้วยขอบพระคุณมากค่ะ อ่ะ เนี่ย มีใครเคยเห็นลักษณะอันนี้ของปีที่แล้วนะคะ แม่ตกใจ มีใครเคยเห็นแบบนี้ไหมมีใครเคยเห็นไหมหนูถามหน่อยใครเคยเห็นไหม มีใครเคยเห็นไหมอันนี้เมื่อปีที่แล้วนะคุณแม่ ปีที่แล้วหวยออก59นะคะ มีใครเคยเห็นไหม ปีที่แล้วหวยออก59ย้อนไปถัดไปก็คือหวยออก88นะฮะแล้วก็98 3งวดติด ปีที่แล้วนะฮะสร้างประวัติศาสตร์แล้วก็สร้างผลงานสร้างแบบชื่อเสียงให้กับหนูมากๆเลยนะฮะให้กับเจ๊มากๆเลยคนดูก็ ปีที่แล้วถือว่าเยอะนะ สมัยก่อนเนี่ยถ้าคนดูเป็นแสนนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะจ๊ะ อ่ะโอเคเด่น2กับ3งวดนี้ใครอยากวิ่งวิ่ง3วิ่ง3นะคะวิ่ง3วิ่ง3โอเคนะ ถูกปีกว่าๆที่แล้วเนี่ย เล่นเลขมีความสุขมากไม่เหมือนทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้ในเรื่องของกระแส อันโอ้โหโคตะละเลยอ่ะ อันโคตะละโคโคเลยอ่ะ อันเยอะมากเอาใครเอาทูบฉันไปไหนเนี่ยฉันได้ทูบมาเนี่ย เอาใครเอาทูบฉันไปไหนอะอ๋ออยู่นี่เจอละ อันแบบ อ่ะแม่ใครยังไม่แชร์แชร์หน่อยนะจ๊ะ อ่ะเร็วๆๆๆ เข้ามาแล้วฝากแชร์หน่อยเด้องวดที่แล้ว20,000กว่า หรือว่างวดนี้คนพักวะเลขเยอะจัดคนไม่มาดูไลฟ์สดเลย วันนี้ฟัน3ค่ะวิ่ง3ใครชอบ3ไหม และคิดถ้า3มา3จะคู่กับอะไร อ่ะ ถูก3งวดติดค่ะปีที่แล้วใช่ไหม อันนี้จะเป็นธูป เราต้องเอาธูปที่มันค่อนข้างที่จะ เลิศจริงๆนะคะ เคยถูกค่ะ15ใบโหฉันถูกเป็น100ใบปีที่แล้ว98นะ คะ จำได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยถูก98ถูกใต้ดินประมาณ กำไรก็ประมาณเกือบแตะล้านนะแล้วก็ถูกเยอะมากจำได้ว่าปีที่แล้วถูกเยอะเยอะเยอะแยะมากมายไก่กองเลยทุกวันเนี้ย โอ้ยจะแตะอะไรก็ไม่ได้เลยแตะอันนั้นจะแตะอันนี้ก็อั้นจะแตะอันนั้นก็อั้นจะแตะอะไรก็อั้น โอ้คือจะไม่ให้ซื้อแล้ว หรือยังไง อันนี้ธูปที่เจ๊จะใช้ในการจุดขอโชคลาภในวันนี้นะคะจะเป็นธูปขององค์พระพิฆเนศนะคะ รุ่นมหารวยนะคะ สีเหลืองแบบนี้ธูปพระพิฆเนศรุ่นมหารวยนะคะ งวดที่แล้วเราใช้เป็นธูปของเทพวานรนะคะได้จุดได้3 1 2 3นั่นแหละออก3ตัวหลัง3ตัวล่าง นะฮะ เจ๊เวลาจุดเจ๊จะจุดสดๆจริงๆแล้วนะเรื่องของการจุดธูปนะ พูดตรงๆเลย จุดมานานมาก จุดเอาจริงนะเมื่อก่อนสมัยแรกๆเลยนะ สมัยประมาณเกือบ2 ปี 3 ปีที่แล้วเนาะสมัยนั้นนะเรื่องของการจุดธูปเนี่ยยังไม่ค่อยมีเลย นี่ผ่านหนูพูดตรงนะเมื่อก่อนเจไลฟ์สดนะจุดธูปทุกวันเลย จุดธูปจุดแบบจุดจนบ้านนี่มีแต่ควันไปทั้งบ้านและจุดทุกวันนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยคือจะเป็นพูดง่ายๆอ่ะ ไลฟ์สดอ่ะบุกเบิกเลยการจุดธูป นะฮะ สมัยก่อนยังไม่มีนะธูปแบบ รูปร่างลักษณะแบบสวยงามขนาดนี้นะสมัยก่อนเนี่ยเวลาโอ้โหเจนะหาธูปหายากมาก นะฮะ สมัยแรกๆเลยตอนที่ยังไม่ค่อยมีกระแสในเรื่องของพวกธูปจุดเลขหรืออะไรอย่างเงี้ย สมัยนั้นจะโอ้โหขับรถไปประมาณ40 กว่ากิโลขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อเข้าไปในตัวเมืองไปซื้อธูปและสมัยนั้นนะธูปก็จะเป็นธูปแบบ ธูปภาษาจีนอะไรประมาณนี้นะคะเป็นธูปภาษาจีนแล้วเมื่อก่อนหายากยาก Facebook อินเทอร์เน็ตยังไม่มีขายเลยต้องไปหาซื้อตามร้านพวกร้านเครื่องรางสังฆภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสมัยนั้นนะสมัยก่อนๆเลยจะไม่มีทุกวันนี้แบบโอ้โหสวยงามมากทำออกมาเลิศเลอ perfect นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะโอ้สมัยก่อนจุดธูปเยอะมากจุดทุกวันเลยฮานอยเจ๊จุดทุกวันเลยทุกคนใครที่ติดตามโหจุดสะบัดสะบอมเลยนะฮะเมื่อก่อน นี่ก็วางและวางและจุดแค่ลาวแล้วก็รัฐบาลพอนะคะ หนูฝันค่ะ ฝันว่าหวยจะมี 8 เนี่ย ก็แล้วแต่ดวงหนูนะลูกนะ มันเป็นที่ดวงของเราด้วยนะคะ 34 ตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งค่ะ เจ๊ไม่ได้ให้ 34 ค่ะ ไม่ได้ให้ 34 นะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากเลขตรงกับใคร สายนะ